ค่อยค่อยค่อย สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง โอ้ย
ไว้แหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันต้องอบ
บ่ไหวแล้ว เจออบระบาด
อบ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 เอากวม กวมพี่น้องกวม
อบสมุนไพรก็
อบสมุนไพรแบบเรียบง่ายพี่น้อง
แบบบ้านนอก
บ่ต้องมีเตาดอกพี่น้องเอาใส่หม้อห้องก็ ห่มกวมเลย
เอ้ย <coughs> มื้ออื่นเพิ่นออกงานอีกสิรอดบ่นี่ เสียงยังบ่ได้มาเลยยังแหบอยู่
มันบ่ไหวมันต้องได้อบ กินยากับพอปานนั้นแหละพี่น้อง เบิดฤทธิ์ยา
กินน่ะเบิดพิษยามันก็ไข้อีกแล้วได้
นั่นแหละเตาอบเฮานี่ ต้องแบบนี้ เตาอบสมุนไพร <laughs> หม้อหนึ่งข้างใส่ไฟแล้วก็ห่มโคมหัวเลย
อ้าย
เป็นอะไร
ฮ้อนเถอะเนาะ <laughs> สั่งถาม
เขาเตาอบเขาแกะออกเพื่อแล้วเสื้อผ้า
คราวนี้ บ่ได้เป็นหยังจักเทื่อเขามา เป็นบาดหนึ่งบาทนะ
เป็นอะไร น่าเหือแตกเหมือนเหือนี่อายน้ำ น่าสิบ่เข้าผ้าว่าสู้บาดนี่ มาเบิ่งเด้อ มันเป็นอะไรล่ะมันหายใจหมอนอยู่
ใครแน่
โล่งแน่บ่คอ
โล่งอยู่
ผมพี่น้องเบื่อ
เจ็บคอ
เพิ่นก็เอางานอีก
มันเจ็บคอมันกลืนน้ำลายยาก
คอก็ยังเจ็บ
เจ็บปากเจ็บคอ แต่พอได้มาห่มนี่ก็ไคแน่ มันสิแจ้งแน่น้ำหัวน้ำหางจ้ะ ก็ไคแน่ ไคกว่าบ่ห่มอยู่พี่น้อง
จะใส่ลายแล้วแบบปวด
แต่ว่า เสียงน่ะยังบ่ขึ้นใส่ได้แต่ยุบหนึ่งอย่าง
ใส่ไปอีกให้มันหอมๆหรอก อบสมุนไพร
ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่
ใบมะกรูดหัวตะไคร้ปลาแดกแป้งนัว
หมักพริกนำบ่
ใส่พริกเจ้าจวดจาดเนาะ หัวขัวหัวหอมพี่น้องเอ้ยปรุงรส เฮ้อ
<laughs> ใส่กระเทียมใส่ อะไร
บ่มีแต่หอม
ข่า
อันนั้นหอมผักบัวบ่ได้ใส่
ผักบัวหัวเนาะเทิงเฮือน
มันบ่มี มันเบิดยังอยู่บ่ถึง
เขาปลูกเบิดแล้วบ่
จักแหละคงไปปลูกเบิดละ
บ่มี แต่ว่าเสียงนี่ยังบ่คืนเลยเดี๋ยวนี้มื้ออื่นสิร้องได้หรือบ่นี่
ลองได้สำรองแล้วเนาะ
มันเป็นอันนี้ว่าเสียง
สิบ่ใครก็ไป บ้านนาบ่ ไปนาโป่งนะแห่งเสียงบ่ได้เรื่องเลย
ในคันบ่ได้ลองหลาย นี่ผัดเบิดมื้อเลยติ ค่ำปึ๊ด
เออมันก็ยังไข้อันนี้เราไปกลางเช้าแล้วผัดไปยามมื้อแลงอีกเนาะ มันเป็นคาบเดียวมันก็ไข้กว่าแล้วเนาะ
อันนั้นไปสองงานเนาะมื้อไข่มื้อนั้นนะสองงานหอยงานที่สองเสร็จมันก็ลอก
เออ มื้อ หรือว่าเรื่องอยู่ลองซอยนะ ให้เจอยู่มาซอยผู้อื่น ไข่แตกพี่น้องเอ้ยบุกหลาย ไปงานเนาะมันก็นี่แหละมันถึงวัดถึงไง
ของขี่รถจักรเนาะ ผ่าแดดผ่าฝนผ่าลม บัดนี้เราผัดร้องใส่เสียงมันเจ็บคอ คออธิดาน คออธิดานบ้านเราน่ะภาษาไทยน่ะเขาเอิ้นหยังคอหยัง
อดิดานอดิดา
คุณลุงเราคือบ่รู้คออธิดาน
อดิดานจะเป็นว่าแม่นคอเอิงก็บ่แม่น
บ่
คอเอิงก็บ่แม่น
คอหยังที่อันเอาเปละเว้า
คอไทรอยด์เออไทรอยด์นั่นแหละ
แม่นสิบ่
เออ
ไทรอยด์ก็เรียกว่าคอใหญ่
บ่ ไทรอยด์นั่นแหละ
คออีดานคอเจ็บหั้นนะพี่น้องจักคอหยัง
เออไทรอยด์นั่นแหละ ต่อมไทรอยด์อักเสบเกิน นั่นแหละต่อมไทรอยด์อักเสบ
มันอักเสบแล้วพอเราใส่เสียงหลายบางเทื่อก็กินน้ำเย็น จนงดแบบว่าน้ำหวานนี่บ่ได้กินเลย <coughs> เป็นพวกน้ำหวาน หน้าบ่ดำบ่แดงบ่
แดงฮะ
ถือฮ้อนเนาะ
ถือหอน ลักษณะหัวกระแดงพี่น้องเอ้ย โอบหลายหัวจนแดงนี่นะพี่น้อง
มาจังได๋ ย้อมสีใหม่จ้ะพี่น้อง
ใส่มาเบิ่งเด้อย้อมสีใหม่มาเบิ่งเด้อใครอยากย้อมสีพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาเอาละมาเบิ่งเด้อ
อัน
พองามพอคืออยู่
มาแต่งานเมื่อวานนี่ค่ะซื้อสีมาโอ๊ยมันเป็นตะเบิ่งบ่ผมก็บ่ได้หวียังบ่ทันได้หวีผมพี่น้องยังเฮ็ดปึกสึกอยู่มันสิจักงามติ อัน
ปีใหม่เปลี่ยนทรงผมใหม่พี่น้อง
หมู่ก็เลยย้อมให้ หมู่ก็เลยย้อมให้สมาหวาน
เออ
ย้อมแบบ บ่ได้เข้าร้านได้ราคาถูกๆ ไม่ได้เปลืองเงินเปลืองคำ ซื้อ50 บาทมาย้อม ขาวหู เด้มันออกสีหยังเนี่ย
งามอยู่
ออกสีหยังพี่น้อง
มันก็ปนกับสีอันเก่ามัน เป็นสีทองแล้ว
เป็นสีสว่างหน่อยหนึ่งไคกว่าเก่าอยู่ดอกเนาะ ตอนเก่ามันอันนั้นสีมันเบิดเลยเด้ มันมีแต่สีดำเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอามือสางเอา
โชว์ทรงผมใหม่บัดนี้พี่น้องโอ้ ปีใหม่ผมใหม่ <coughs>
<laughs> ไข่หางย้อมสีผม <laughs> เฮ้ย
อ่ะมันโพดละ
มา
คอยเด้ เอาคือบอกผา อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวอุ๊บเปิดมีดเอากวม
เบิดเลยเบิดเลยข้าวเปิดแท้
เอาวันนี้นะ เอาก็ กวมเลยเนาะ เอาผูกเอาจนเบิดอายผู้บาด เป็นอะไร
ไอแตก <laughs> ปานจีเห็นนี่ เอาเข้ามาอย่าง
เตาอบพี่น้อง
<laughs>
เอาอบคน
เอาไว้มันสิเบิดควันนะสิเบิดอายนะ
เอา จีไว้
อายยังเบิดไว้ไว
จีกเลย แม่คนจีก
นี่แมวยาให้กิน
แม่คนจีกอันนี้
หลังจากโฮมแล้วก็มากินยาเลยพี่น้อง
แม่คนจีกอันนี้
สบายดีป่ะลุงยัง
นั่ง สวัสดีป้าดุง
เฮ็ดดีๆ บ่มีผู้จับกล้องให้
คนที่จับต้น
บ่ เดี๋ยว
นี่จับต้นแบบนี้
จับแบบนั้นจับดีๆซะอ่ะจับดีๆเอา จับสองเบื้อง สองเบื้อง
ทำนี้
ดีๆจับเท่านั้นแหละจับตรงๆนั่นแหละ โอ้ยบ่ได้ย้อนดอกเบิ่งแม่นี่เอาละยาให้กินนี่ ไอ้เตียง ป้าลุงสิเป็นวินนะอยู่ดีๆ เป็นวินน้ำเทพไทยพี่น้อง
เป็นวินทอยแต้มนี่อ่ะ
จับมา เอา ยาทิฟฟี่ที่มูก ช่วงนี้มันอากาศเปลี่ยนแปลง มาลูกมาไว้ คนเก่งนะป้าลุงบ่แพงนะเอาเร็วๆๆๆๆนั่นดีๆอ่ะเอากินให้ป้าโอเน่เหียเลยอ่ะ เอากินให้ป้าลุงมันก่อนมาไว้ เอาเร็วๆเอาแล้วแม่สิกินนี่เร็วๆ อันนี้บาทเดียวนะนะป้าลุงบอกนะกินยาได้เทพไทยเร็วๆ อ่ะน้อยเดียวนึงนะมันหวานอย่างนี้อ่ะ
น้ำเอาไป
กลืนไวๆในเหี่ยบ่เลยลงหนีคือเก่าโอ้ แม่สาสันแล้วแม่พาไปหาหมอนะ กินเหล้าเนี่ย นะเขาเลิกห้ามกินขนมอม เก่งมันมักขนมอมนะ น้องเอ้ยเทพไทย เอาไปแก้ให้ยังละบัดนี้นะเสือนะ เก่งอะลีเทพไทยนะกินยาก็ได้ปลาลุง ชัวร์ๆกึ้นลูกกึ้น เมื่อนี้มันเหี่ยลงไปอยู่หลุมเบิด พ่อบัดนี้
ไป
เก่งหลาย
เจ็บตาจะไม่ถืออยู
ปรบมือจำเซย
่ เจ็บปวดคอเจ็บปวดคอ
นอนพักผ่อนไหมนอนพักผ่อนไปไม่นี่สิกินได้บัดนี้
สับวัด แล้ว
อันนี้ไปสินไป
สารวัตรสามวัด สาม
อย่าดื้อนั่งลงนั่งลงอะแก้ออกให้ยังกับบ่จ้าหอดหนาวหอดหอดนั่งลงดีๆ
วัด เจ็บปวด
นั่งลงนั่งลงเบิ่งนี่เอาให้แม่นี่นี่กินยาหยังกินยายังบัดนี้นะ
ตา ตอนนี้นะเปียกถู
เฮ้ย <coughs> ป่าลุงเอ้ย
บีบี
ห่มแล้วก็มากินยาต่อ
แม่ย่านี่หอยกินได้เนี่ย
ข้าวนะกินขมปากก็กินบ่ได้กินได้น้อยหนึ่ง
แม่
กินข้าวใบเกลือ
ย่านี่หอยเคยกินนะหอยเคยกินตอนข้าวแทน อันนี้นะ อันนี้
เออเจ้ากินหลินว่าหันนะ
ตอนนั้นนะตอนตะวันมาแล้วแม่
ยังจืดอยู่ กินบ่ จะกินอีกบ่
กิน นี่
<laughs>
กิน
กินได้บ่
ได้
อยากจะกินเลย
ไปจากกิน มันเป็นแบบไหนล่ะ
ป้าดพี่น้อง
มันเป็นแบบไหน
พี่น้องจ๋าใส่ละ
มันเป็นแบบนี้มันจะเป็นหนุ่มๆ
ต้องเน้นแก้อักเสบ ต้องเน้นแก้อักเสบ แก้อักเสบเป็นรุ่นคนการนี่แหละพี่น้อง
แม่ย่ามีคนอยากกินได้
กินได้ก็กินแล้วนะมันเป็นยังยาดีคอ ยาดีวัดดีคอ กินทีละอันแล้วเนี่ยเจ็บคอ
ไม่ต้องซีนะไม่ใช่หนู ก็คือแสบ
เอามา คืนเลยบ่ได้แม่นสิหยังเอามาเนี่ย กินจะได้แม่ก็หาออก
กินอีกกินอีก กินอีก
อย่าบีบมันกินลงมานะอื่นเลยบ่มือน้ำอ่ะ ใส่ปากอื่นมาแล้วมันก็มีแหงคอเจ้า กิน อื่น อื่นน้ำเอื้อก เอากลืน เอาน้ำกลืนลง กลืน ตอนยังหน่อยยังกินได้ กลืนดีไหม
กินเลย
กินเลย
มันอยู่ในคอเลย
เอาน้ำลงอีก กินน้ำลงเยอะๆ เมื่อไหร่มันก็สิมีแฮง มันสิเป็นสมุนไพร อย่าไปตากแดดตากลมเด้อ นอนพักผ่อนเด้อ ยาเบิดกินแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ฮะ
ยาเบิดกินแหละ
สิเซาละเซาเด้อ ยาก็เบิดเลย
ยาตัวนี้คอยดักกิน
เฮ็ดแน่ เทพไทยเอ้ย แล้วแต่ยาแก้ปวด
แต่ไม่บอกดู ยาอยู่ไหน
สามชั้น
สามชั้น
คอลลาเจน
เอ้า คือสามชั้นมานี่จ้ะ
สองชั้น สามชั้น
สองชั้น สามชั้น ไม่ยังกว่า สองชั้น สามชั้นอีกแล้ว
ก็ยาสองชั้น สามชั้น จังซี่นี่นะ
มันคือเป็นแบบนี้จ้ะ
มา มาเมียน เมียน
โนแบบนี้
ไคแน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ไคแน่ เดี๋ยวกินน้อง
อันไปโฮมเมื่อกี้นี่มาก็คือไคแน่
ไคแน่
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่
นี่เลย
นี่ล่ะก็สิพักผ่อนแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อ ทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์
มันอยู่ในคอ
ขอบอกขอบใจหลายที่เข้ามาชม
มันอยู่ในคอ
แต่ต้นจนจบคลิป
มันอยู่
ขอบคุณนะ
ในคอ
ขอบคุณ
มันอยู่ในคอ
มันยังอยู่ในคออยู่ มันบ่ลงสัญญานะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ ป้าลุงเด้อ มีหยังเนาะบาดนี้ <laughs> สะบัดโซทองเฮ็ดอีเล่